พี่สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน มอมมากครับ โอ้ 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 เฮ้เรามาพูดถึงนี่กันดีกว่านะครับผม <laughs> เราพูดถึงเพลงใหม่ดีกว่าทุกคน เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยครับ เป็น วันที่เราจะปล่อย เพลงใหม่แล้วนะครับผม ชื่อเพลงว่า Kiss Kiss นะครับ เอ้ย ก็ เป็น ซิงเกิลที่เท่าไหร่ของ PROXIE อ่ะขอนับก่อนนะ <coughs> เซิร์ฟคุณคุยที่ไม่รักสถานเบอร์ อะไรอีก อ๋อ เจ็บอยู่ ตบปากแล้วก็ Kiss Kiss เนี่ยเป็นซิงเกิลที่เจ็ดนะครับผม <laughs> เราเดินทางมาถึงซิงเกิลที่เจ็ดของปีผมแบบ ไม่ได้ไม่ได้ คือ เพิ่งไปซ้อมเต้นมาครับผมมันก็เลยจะแบบว่ามอมๆนิดนึงครับเพราะว่า แบบโดนเหงื่อมา มันก็เลยแบบ ไม่ไม่ค่อยแบบเป็นทรงเท่าไหร่นะครับ มาพูดถึงซิงเกิลที่เจ็ดกันดีกว่าครับผมเพราะว่า พรุ่งนี้เราจะปล่อยเพลงแล้วนะครับ แล้วก็ ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าเราไม่ได้ปล่อย เพลงเขาเรียกว่าอะไรอะ เพลงรวม เกือบกี่เดือนนะเจ็ดเดือนแปดเดือนเลยนะครับเก้าเดือนเลยนะครับ เกือบปีอะครับ ก็ ตื่นเต้นมากครับ ใช่ จริงๆไม่อยาก spoil เยอะเท่าไหร่เพราะว่า เออเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เพราะว่าตื่นเต้นมากครับก็เลยเพราะว่า นั่นแหละ เออพี่ฟุกกับพี่เฟอร์สวัสดีครับ นี่เออเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่า เพลงนี้เนี่ย วันนี้ปล่อย teaser นะครับ สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube Proxie นะครับผม เอ่อ ก็ลองเข้าไปส่องๆดูได้นะครับผมก็จะมีเขาเรียกว่า beat ดนตรีให้ให้เห็นแล้วนิดหน่อย เอ้ย ให้ได้ฟังแล้วนิดนึงนะครับผม แล้วก็มีท่าเต้นแบบเล็กๆน้อยๆให้ทุกคนแบบว่าเห็นแล้วนิดนึงนะครับ ใช่ นะ เมื่อยเมื่อยตัวมาก โอ้ โอ้ อะไรครับ จริง เอ่อ เอ่ออะไรอะ ถ้า เอ่อ เพลงอะ แค่ หนึ่งนาทีนะครับ แล้วก็ท่อนที่ spoil ใน teaser ก็จะร้องครบหกคนใช่ไหมครับ แล้วก็ ร้องอยู่อย่างนั้นท่อนเดียวเลย ไม่มีท่อนอื่นแล้วไม่มี verse ไม่มีอะไรเลย ก็จะแค่นั้นเลยนะครับ ใช่ ทำไมวันนี้ถึงใส่คอนแทค เพราะว่าคอนแทคใสหมดครับ ยังไม่ได้มีเวลาไปซื้อเลยนะครับ ก็เลย ยังไม่ถ้าแบบว่า พอดีว่ามีแบบสายตาสั้นใช่ไหมครับ ใส่แว่นเต้นมันก็จะอะไรอยู่ คือถ้ามีคอนแทคใส่ดีๆสักอันนึง ใส่ทำงานอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้ว่า มันก็น่าจะ ดีมากๆจริงๆ Proxie เนี่ยสายตาสั้นแบบเยอะมากเลยนะครับ หลายคนเลยอะไรเงี้ย ถ้าแบบ ถ้ามีแบบคอนแทคเลนส์ดีๆสัก สักหนึ่งเงี้ย ให้ใส่เต้นใส่แสดงได้มอง user ชัดๆ ตอนแสดงเงี้ย <laughs> เข้าได้ <coughs> นี่แหละ จริงอ่ะ ไม่อยากใส่คอนแทคสีบ่อยเพราะว่ามันไม่ค่อยดีต่อต่อต่อตาเราเท่าไหร่ครับ ใช่ ดูครับ โอ้หน้าสดมาก หน้าแดงมากครับ น่าจะแบบเลือด มันร้อนอะเมื่อกี้ เฮ้ยเรามาพูดถึงเพลงกันหน่อยมีใครอะ ถามเรื่องเพลง Kiss Kiss ไหมครับ เรามาคุยเรื่องเพลงกันดีกว่าครับ เพราะว่ามีขอ มาไลฟ์เรื่องจะมาโปรโมทเพลงครับ เราจะไม่พูดเรื่องอื่น เยอะ เพราะว่า เรามาแบบ เรามาแบบมี topic เราต้องพูดแต่เรื่องเพลง มีนางเอกไหมใช่ไหมครับ อ่า <coughs> มีไหมครับ มีครับ มีครับ ที่จริง เอ็ม วี นี้มีนางเอกนะครับ เดี๋ยวรอดูเลยพรุ่งนี้นะครับ องค์นี้บอกเลยว่านางเอก แบบว่า คนนี้เก่งมากๆ แล้วก็ทุกคนน่าจะ รู้จักครับผม แล้วก็น่าจะเซอร์ไพรส์ด้วยแบบ เฮ้ย เฮ้ยเลยอ่ะ มาได้ไงอย่างเงี้ย จริงๆ องค์นี้ว่าเนี้ยไม่เป็นไรหรอกถ้า spoil เพราะว่า Proxie ยังไงแบบ Proxie ส่วนใหญ่ทุกเพลงก็มีนางเอกแล้วทุกคนก็น่าจะรู้องค์นี้ว่าเรื่องนี้ไม่โดน มั้ง ไม่หรอกครับไม่หรอกคืออันนี้มีจริงนะครับ ใช่ <laughs> ร้อนอ่ะ แล้วมาคุยเรื่องเพลงกันต่อดีกว่าครับคุยมีมีใครอยากถามอะไรไหมครับ มีใครอยากถามอะไรไหมครับ แป๊บนึงนะครับแบบว่า โอ้ เฮ้ยไอ้ไอ้ถ้าถามว่าชอบเพลงนี้ไหมใช่ไหมครับ ตรงนี้ชอบนะเพราะว่า เอ่อที่ทุกคนได้ฟังอะครับมันเป็นเพลงแบบค่อนข้างที่จะ เร็วใช่ไหมครับ Proxie ไม่ได้ทำเพลงเร็วมานานมากๆแล้ว อะไรเงี้ย คือถ้าถ้าถ้าถามว่าชอบไหมไม่ชอบแล้วมันก็เปิดฟังบ่อยมากแบบว่ามันมัน มัน มันดีครับมันดี ใช่ ถ้าเต้นมี B-boy ไหมอะครับ เอ่อ B-boy ครับ มีครับมีครับ จริง คือเห็นกรไหมครับ เห็นที่กรแบบซ้อมไหมครับไอ้ท่า shoulder อะไรอะ shoulder feet เอ่อกรทำเลยใน เอ็ม วี อะ ใช่ โอ้แรงมันร้อนมากครับเมื่อกี้ อันนี้เพิ่งแบบขึ้นมาบนห้องนะครับ เพลงนี้เนี่ย ทุกคนอาจจะกลัวว่าเราโตขึ้นใช่ไหมครับ คนคิดถูกแล้วครับ เราเขาเรียกว่าเราจะเปิดทาง ไปเขาเรียกว่า เอ่อ เส้นทางใหม่ของ Proxie ครับ เพราะว่าเราเนี่ยแบบว่าเด็กสดใสมานานแล้วใช่ไหม เราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยน เอ่อ เปลี่ยนลุคนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะเห็นว่า ลุคสองเราอะ นะ ทุกคนจะเห็นว่าลุคสองเราอะ เป็นแบบว่า ใส่สูทใช่ไหมมีแบบ เครื่องประดับอ c เซสซอรี่แบบเป็น choker บ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันแบบให้ความแบบ เขาเรียกว่าแบบ เอ่อโตอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ จริงอ่ะไอเขาเรียกว่า image teaser เอ่อเขาเรียกว่าอะไร image teaser อ่ะ เอ่อ อันแรกอ่ะหลอกทุกคนเพราะว่า มันให้แบบทุกคนแบบโอ้มาแบบน่ารักหรือเปล่าอย่างเงี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ นั้นนั้นหลอกเลยทุกคนแบบอย่าไปเชื่อ อันนั้นหลอก แต่จริงอ่ะในมีอ่ะชุดนั้นอ่ะคือเอาไว้แค่ถ่ายรูปครับ ในมีจะไม่มีชุดนั้นเลยในมีจะมีแค่ชุดสีดำ เท่านั้น อย่างเดียว ทุกคนชอบรูปไหมครับชอบรูปไหมครับ เป็นไงครับกับรูป เอ่อ รูปเพลงใหม่ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าเต้นเพลงนี้ ดีครับ จริง จริง ทุกคนถามหน่อยทุกคนถามหน่อย ทุกคนถามหน่อยผมเอานี้ไม่ได้หรอครับ องนี้ไม่รอ องนี้ไม่รอองนี้จะหลอกทำไม องนี้เป็นตัวแทน user ทุกคนเพื่อมาบอกก่อนเลยนะว่าพรุ่งนี้ก็จะมีอะไรบ้าง พรุ่งนี้มีไลฟ์ก่อนปล่อยเพลงไหมเหรอครับ รอติดตามนะครับผมพรุ่งนี้นะครับ จริงอ่ะที่ผ่านมามันก็ ก็ก็มีใช่ไหมครับองค์ก็เชื่อว่าพรุ่งนี้ก็อาจจะมีก็รอติดตามใน Official Proxie นะครับผมก็ติดตามได้ใน Twitter ไอ จี แล้วก็ Facebook นะครับ แล้วก็ใน Broadcast ด้วยนะครับผมเผื่อแบบว่าเอ่อ เอ่อ แอดมิน Proxie เนี่ยเขาจะมาบอกนะครับใช่ มาไลฟ์หกคนเลยไม่รู้ว่าคนที่เหลือหายไปไหนวะ พี่จีมาเหรอ ต่อยจอโอนห้าสิบอะครับ <laughs> ช่วงนี้มันเป็นช่วงหาเงินนะทุกคน เมื่อกี้น่าจะได้ประมาณแบบสอง พันหนึ่งอะเมื่อกี้ พี่จีโอนมาได้เลยครับ พร้อมเพย์ครับ พี่จีน่าจะมีเบอร์โทรอยู่แล้ว โอนมาได้เลยพี่ เออ โอ้ ฝนตกหนักมากใครที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับช่วงนี้ก็ เอ่อทุกคนอาจจะเห็นข่าวแล้วนะครับมันก็มี โรคระบาด ที่กำลังเฝ้าระวังอยู่นะครับก็ไปไหนมาไหนก็ ดูแลตัวเองดีๆครับปลอดภัยครับใส่แมสใส่อะไรไว้ด้วยนะครับผม โอ้ฝนตกหนักมากจริง Hi โอ้ทุกคนได้ยินเสียงฝนปะ ใบท่าคิสคิสอะครับ จริงๆ proxy ใบมาเยอะมากๆแล้วนะครับ ระหว่างที่เรา เขาเรียกว่า ไปออกงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยเอ้ยจริงๆตรงนี้จะมาไลฟ์แค่สิบห้านาทีเนี่ย มันสิบสี่นาทีแล้วเหรอ เร็วจังยังไม่ทัน ยังไม่ทันพูดอะไรเยอะแยะเลยอะเดี๋ยวดีละดีละเดี๋ยวรุด ยี่สิบนาทีแล้วกันยี่สิบนาทีตรงนี้ให้ ห้านาทีสุดท้ายนะครับ ห้านาทีสุดท้ายสำหรับการถามคำถามนะครับผม จริงๆอ่ะที่ผ่านมา Proxy spoil ท่าเยอะมากๆนะครับ จริง สักวันหนึ่งน่ะ ที่ผ่านมามันจะมีสักวันหนึ่ง ใช่ แล้วก็ เวลาเราไปแสดงเราก็พูดแบบว่า สักคำหนึ่ง ที่ทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงเราพูด จริง ทุกคนอย่าคิดไปเองครับ ทุกคน ทุกคนอย่าคิดไปเอง เห็นแล้วมันตลกอะแบบว่า <laughs> เห็นแล้วมันตลกมากคิดว่าโอ้ไม่มีหรอกไอ้สักสักสักวันสักไม่มี มันเป็นคำพูดเฉยๆตรงนี้ไม่เอามุกเดิมมาเล่นซ้ำหรอกครับ ไออาจจะเป็นอะ ไม่มีแล้วแบบนั้นอะ คือตอนนี้ไม่มีปัญหากับผมตัวเองมาก เพราะว่ามันมอมมันพอสมควร มันไม่มี อันนี้กี่นาทีแล้วเนี่ย อ๋อโอเคโอเค อ่า เอามาเปลี่ยนเรื่องควีนดีกว่าครับทุกคน มาเปลี่ยนเรื่องควีนดีกว่า ทุกคนชอบดนตรีไหมครับอันนี้นี่ ทุกคนชอบดนตรีใน ในเอ่อ teaser ไหมครับ เป็นไงครับ กับดนตรี มันจะเป็นอะไรนะ ปง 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 นี่ทุกคนชอบล่ะ ผมไม่ได้อะ ได้อยู่ แปลกๆ ภาพลักษณ์มันไม่ดีอะทุกคน นี่ นะ บอสโอเค แล้วก็มีท่าเต้นด้วย นี่ท่านี้ท่านี้ spoil นะ spoil นี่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 มันมีท่านี้จริงๆเอานี้ไม่ได้เพิ่มจากใน เอ็ม วี นะ ทุกคนลองไปดูได้ มันมีท่าแบบ นี้เลย แบบว่าเลื้อยสุดๆอะ แบบเต้นตามแล้วแบบ เอวเคล็ดอะทุกคน มี fan chant ไหมเหรอครับ องนี้อยากให้มีนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเพลงปล่อยแล้วเนี่ย user ช่วยกัน คิด ได้ไหมครับ ให้มัน ให้มันสู้สถานะเบลอให้ได้ ให้มันสู้ไอ้เบลอให้ได้ ให้มันสู้ชนให้ได้ เออ นี่กี่นาทีละสิบแปดนาทีแล้วครับ ก็ยังไงถ้าสมมติว่าเพลงปล่อยแล้วเนี่ยก็เอ่อฝากนะครับ ฝากเอ่อโอ้เหมือนคอมเมนต์มันจะค้างนะครับ ก็ถ้าสมมติว่าเพลงปล่อยแล้วใช่ไหมครับ ก็ฝากติดแฮชแท็กด้วยครับ แล้วก็ฝาก อ่า น่าจะมีคอนเทนต์ใน TikTok นะครับผมก็ฝาก ไปเต้น เอ้ย มีท่าเต้นเหรอ ไม่รู้นะครับก็ยังไงก็ฝากคอนเทนต์ใน TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากติดแฮชแท็กด้วยพูดไปแล้วนะครับ ฝากฝากแชร์เพลงด้วยนะครับผม แชร์ให้เพื่อนแชร์ให้ให้ใครก็ได้นะครับผมองนี้ว่าเป็นเพลงที่สามารถฟังได้ทุกคนเลยนะครับ สิบเก้าเลยครับ อีกหนึ่งนาทีนะครับ เดี๋ยวองนี้ต้องต้องไปแล้วนะครับ ก็ในคืนนี้ก็ฝากติดแฮชแท็กสำหรับวันนี้ด้วยนะครับผมแฮชแท็กอะไรไม่รู้นะครับ อะไร proxy kiss อะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> ทุกคนไปดูได้ใน official แต่ว่า ไปดูในแท็กนะครับ ฝากติดด้วยนะครับ ใช่ ก็ยังไง หมดเวลาละ ก็ยังไงสำหรับวันนี้นะครับองนี้ก็มาแบบแบบเดียวมากๆมาคุยเรื่องเพลงนี้นิดหน่อยๆพอ นะครับ วันนี้ safe มากไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีคลิปให้ไปตัดย้อนหลังว่าองนี้พูดอะไรอย่างงี้ไม่มีแล้วนะครับ วันนี้คือ safe สุดๆนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกัน กับไลฟ์ครั้งหน้านะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะลาไปด้วยการร้องเพลง เอ่อ Kiss ท่อนหนึ่งให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค ทุกคนพร้อมฟังยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว สามสองหนึ่ง